สวัสดีครับ ผมนายแพทย์พูนทวีพรพานิชเจ้าของแฟนเพจแพทย์พูนทวีขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแพทย์พูนทวีกุมารแพทย์ผสมผสานแพทย์ผสมผสานนะครับ เป็นช่องที่นำความรู้หลากหลายศาสตร์การแพทย์นำมาประยุกต์ทั้งแผนปัจจุบันแผนไทยแผนจีนการแพทย์ชะลอวัยบางส่วน นำทุกอย่างมาผสมผสานในการรักษามีการตอบคำถามใต้คลิปประจำสัปดาห์ทุกวันพฤหัสตอนสองทุ่มครึ่งมีการไลฟ์สดที่ ที่ที่สะดวกเนาะที่ไม่ได้ลาพักร้อนไปไหนนะครับสองทุ่มครึ่งของทุกวันยกเว้นวันเสาร์แล้วก็ลาพักร้อน แล้วก็ช่วงท้ายของการไลฟ์สดก็จะมีการตอบคำถามสำหรับคนไข้ที่มารักษาไปแล้วที่โรงพยาบาลชัยอรุณเวชการจังหวัดพิจิตรหรือตรวจรักษาแบบออนไลน์ไปแล้วหรือคนไข้ใหม่นะครับที่ต้องการสอบถามเบื้องต้น รวมถึงน้องๆที่ต้องการตรวจโรคก่อนการเกณฑ์ทหารเพื่อเพิ่มความมั่นใจนะครับ วันนี้เราคุยกันในเรื่องของที่เป็นข่าวคราวมานะเรื่องของเด็กที่เป็นสะเก็ดเงิน ผมรีวิวข่าวไปดูก็อาจจะมีเด็กหกขวบเหมือนกันนะครับที่เป็นมาตั้งแต่สามขวบเหมือนกัน นะก็เดี๋ยวพูดในแง่เดียวกันเลยแล้วกันว่าเป็นในเด็กได้หรือเปล่านะครับ ทีนี้เนี่ยใครที่เป็น สายที่เป็นผิวหนังอักเสบเรื้อรังหรือว่าเป็นสะเก็ดเงินอยู่เนี่ยลองเข้าไปดูรูปภาพนะ <laughs> วันนี้ผมไม่ได้ไลฟ์สดใน Prism หรือว่าไม่มีรูปภาพให้ดูเนาะ เป็นรูปภาพของเด็กตัวเล็กๆนะครับนะมีสะเก็ดนะแล้วก็ผิวเหมือนแดงๆเรื่อยๆเหมือนสากๆนะครับแล้วก็มีขุยทั่วตัวเลย เป็นสะเก็ดล่อนทุกวันนะครับเขาบอกอย่างนี้นะนักข่าวเขาพิมพ์ไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็ดูแล้วเหมือน ขาดสารอาหารด้วยนะเนื้อทานไม่ค่อยได้เพราะอะไรฮะอาจจะมีเหมือนคล้ายๆ เอ่อ ความกดดันหรือว่าความที่มันกินอาหารไม่อร่อย เพราะว่าต้องต่อสู้กับผิวหนังของเขานะครับที่มันล่อนออกตลอดบางทีไม่รู้มีอาการคันหรือเปล่า นะครับเพราะฉะนั้นนี่อันนี้เราไม่ได้ไปซักประวัติหรือว่าตรวจร่างกายหรือว่าไม่ได้พูดคุยเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็จะลองวิเคราะห์กันแล้วก็ ดูซิว่าเขามีหรือเปล่าซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันไม่มีคำตอบนะใครที่ตอบได้ก็ตอบแล้วกันนะครับนะ เอาละข้อแรกเลยนะครับสำหรับคนที่อาจจะต้อง เตรียมตัวเลยนะว่าเอ้ยมีเป็นแบบนี้หรือเปล่าเตรียมจดไว้ด้วยนะ เป็นสะเก็ดเงินตั้งแต่เด็กจริงหรือเปล่านะครับข้อแรกที่ผมจะถามเขา นะฮะเริ่มเลย ข้อแรกนะครับผมจะถามว่าเด็กนะครับตอนแรกเกิดเนี่ยหรือว่าตอนแบบเบาะเนี่ย เคยใช้ผลิตภัณฑ์อาบน้ำ นะหรือว่าน้ำมันทาผิวที่เป็นออร์แกนิกหรือเปล่า สารสกัดจากธรรมชาติ หนึ่งในนั้นก็คือมีคาโมมิล่าคาโมไมล์ นะ มีหรือไม่ ถ้ามีโอ้โหเป็นยังไงครับคนที่ใช้อยู่ลองสังเกตดูลูกหลานท่านนะครับเป็นไงฮะผิวมันจะสักๆรู้สึกลูบแล้วมันเออทำไมมันสักๆอะบางทีมันเป็นขุยๆเป็นสะเก็ดสะเก็ดอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นหรือเปล่าครับของโรคสะเก็ดเงินเพราะอะไรฮะเพราะผมแนะนำให้คนไข้ห้ามใช้ครับนะคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคนที่มาคลอดที่โรงพยาบาลเนี่ยผมแนะนำทุกคนครับตอนที่ผมคุยตอนก่อนกลับบ้านนะห้ามใช้แล้วคนที่ใช้ยังใช้อยู่แล้วเป็นไงฮะลูบแล้วยังสักๆครับเลยต้องไปใช้อะไรฮะอ๋ออะไรเมเมอะไรสักอย่างอ่ะนะเอามาทาเพิ่มอีกเอ้ามันสกัดมาจากธรรมชาติอีกเหมือนเดิม <laughs> เพิ่มความเข้มข้นไปอีกนะทาเหมือนคล้ายๆมันประคับประคองอาการนะนะแล้วยิ่งทายิ่งลามนะครับเพราะฉะนั้นนี่ถ้าใครนะครับใช้ผลิตภัณฑ์จากออร์แกนิกนะครับแล้วผื่นมันมีขึ้นตามตัวในเด็กทารกเลยนะแรกเกิดเลยแล้วสักๆผิวนะไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือเด็กก็แล้วแต่แล้วใช้สบู่เหลวเด็กนะมันจะมีบางยี่ห้อมันเป็นสีเขียวหรืออะไรก็ว่าไปเนี่ยนะถ้าใช้ไปแล้วเนี่ยโอ้โหผิวสากเหลือเกินทั้งตัวเลยทั้งหัวตามตัวตามแขนขานู่นนี่นั่นบางคนขึ้นหน้าอีกนะฮะให้ลองหยุดดูครับลองเปลี่ยนเป็นสูตรธรรมดานะที่เป็นสบู่เหลวในเด็กทารกนะครับอันนี้คือผมที่ผมพูดมาเนี่ยผมบอกคนไข้มาหมดแล้วนะอันนี้คือเอามาแบ่งปันแล้วก็เอามาให้กับบุคคลที่ได้ฟังผมเนี่ยได้ทราบนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้โดยเฉพาะประเทศไทยปรากฏว่าคนไข้ตัวน้อยๆของผมเนี่ยนะเด็กเล็กๆทารกเนี่ยสากแล้วอายุประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยสองเดือนก็แล้วแต่หมอหลังจากเปลี่ยนไปเดือนเดียวนะผมผมจะนัดมาเดือนอีกเดือนหนึ่งมาฉีดวัคซีนนะครับเปลี่ยนไปแล้วผื่นหายเลยหายไปแล้วหมอมันค่อยๆหายไปหายไปหายไปดีขึ้นเองอันนี้คือเรื่องจริงที่ผมเกิดขึ้นในในปัจจุบันนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นใครนะครับที่มีลูกหลานนะครับว่าเอ้ยจะไปซื้อผลิตภัณฑ์อาบน้ำไปฝากลูกหลานจะไปซื้อผลิตภัณฑ์อาบน้ำน้ำมันทาผิวอะไรอย่างเงี้ยไปฝากลูกหลานหรือว่าคนรู้จักขอความกรุณาว่าอย่าเป็นออร์แกนิกอย่าเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะอันนี้ผมขอร้องด้วยความจริงใจเลยนะว่ามันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะก่อให้เกิดโรคสะเก็ดเงินในอนาคตได้นะเพราะอะไรฮะเพราะผมลองกับตัวเองแล้วไงบอกคนไข้ให้เลิกใช้แล้วไงแล้วมันดีขึ้นจริงครับนะแล้วทุกคนที่ไม่ให้แนะนำให้ใช้ไม่มีผื่นเลยครับสะเก็ดขุยแม้แต่น้อยก็ไม่มี อันนี้คือด้วยความสัตย์จริงที่ผมรักษาคนไข้มาแล้วก็แนะนำคนไข้มาตลอดระยะเวลาเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นนี่คนไข้ที่ยังดื้ออยู่เพราะอะไรฮะเสียดาย หมอมันยังไม่หมดเลยก็เลยใช้ต่อไปเนี่ยนะยังไม่ได้เลิกใช้ก็ยังเป็นขุยอยู่ครับ นะฮะบางคนมาหาผมทีหลังคือผมไม่ได้แนะนำไง ไปหาท่านอื่นหรือว่าเป็นที่ที่อื่นมาแล้วปรากฏว่าเอ้า เป็นแหละครับนะแล้วก็ต้องมารักษา ต่อเนื่องกันนั่นเองนะ อันนี้คือเด็ก แล้วผู้ใหญ่ล่ะ ผมมีคุณพี่ท่านหนึ่ง รักษากันมานานเลยนะครับเป็นทั้งตัวเลยครับ มาฉีดซีรั่มเลือดปั่นกับผมเนี่ยทุกสองสัปดาห์ โอ้โหฉีดทั้งตัวนะ อ้าวผมก็เต็มที่อ้าวใช้ได้ครับฉีดฉีดไป มันเห่อเห่อยุบยุบครับ ไม่หายสักที มันเดี๋ยวก็ยุบเดี๋ยวก็เห่อเดี๋ยวก็ยุบเดี๋ยวก็คุมอาหารดีนู่นนี่นั่นดี นะฮะ ปรากฏว่ามีอยู่ครั้งหนึ่ง ท่านมานอนโรงพยาบาลนะผมผมพูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่แล้วก็จะเข้าใจแล้วว่าคนไหนนะจะเข้าใจแล้วว่าใครกันแน่ ปรากฏว่าผมก็ไปเยี่ยมคนไข้ตามปกติในโรงพยาบาลเพราะว่าเอามาให้ยาฆ่าเชื้อเข้าเส้นด้วยนะครับ ปรากฏว่าผมเหลือบไปเห็น สบู่เหลวอันหนึ่ง ที่มันเป็นสบู่ทารกที่ผมเคยแนะนำมาก่อนนะฮะ ปรากฏว่าเป็นออร์แกนิกครับ ผมเลยร้องอ้อ <laughs> อ้อดังๆเลย ว่าเอ้าผมห้ามใช้ครับ นะถ้าถ้าใช้ต่อไปเนี่ยมันจะเห่อเห่อยุบยุบ ไม่หายสักที นะไอ้ที่ผมพูดนี่คือหลายคนแล้วนะครับที่หยุดใช้แล้วดีขึ้น ปรากฏว่าผมก็บอกพี่เข้าไปว่าเออพี่ครับอย่าไปใช้เลยครับไอ้ตัวเนี้ยผมผมพูดในคลิปบ่อยแล้วล่ะนะว่าสบู่เหลวที่เป็นออร์แกนิกเนี่ยจะทำให้ผื่นมันสากแล้วมันเป็นมากขึ้น พี่เขาก็เลิกครับ นะแล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น นะ ปรากฏว่ามารักษาต่อเนื่องนะครับนะมาฉีดซีรั่มเนี่ยเอ้ยมันได้ผลดีขึ้นครับ ผื่นนี่มันยุบลงยุบลงยุบลงให้เห็นเป็นลำดับลำดับไปเลย นะจนกระทั่งตอนนี้เนี่ยห่างขึ้นแล้ว ที่มาฉีดซีรั่มเลือดปั่นเนี่ยนะครับ นะทั้งตัวเนี่ยลดปริมาณฉีดลงได้ นะแล้วแถมห่างขึ้นได้ด้วยเป็นเดือนละครั้งคือตามสะดวกนะเพราะฉะนั้นอันนี้คือตามประสบการณ์จริงเลยนะของคนไข้ที่หยุดใช้แล้วดีขึ้น นะเพราะฉะนั้นใครที่ใช้อยู่ตอนนี้ลูกหลานใครที่ใช้ผลิตภัณฑ์จากออร์แกนิกในการอาบน้ำสระผมอยู่ ระวังให้ดีครับดูซิว่าลูกหลานคุณเป็นอย่างที่ผมบอกหรือเปล่านะไม่งั้นจะเป็นจุดเริ่มต้นของโรคสะเก็ดเงินนั่นเองในอนาคต นะ อันที่สอง เรื่องวิเคราะห์เกี่ยวกับเด็กที่เป็นสะเก็ดเงินนะครับ อย่างที่สองคือเขามีอาการถอนยาสเตียรอยด์ไหม ผมไม่ทราบนะว่าเขารักษามาทั่วนู่นนี่นั่นเนี่ย แล้วได้ยาสเตียรอยด์มาทาหรือเปล่า นะอันนี้ไม่ทราบ นะเพราะฉะนั้นถ้ามีอาการถอนยาคืออย่างไร นะ คือเวลาทายาเอ้ยยุบ หยุดทาแล้วเห่อ ทาแล้วยุบ หยุดแล้วเห่อไอ้ที่เห่อเนี่ยมันไม่ใช่เห่อแค่มากแค่ผื่นนิดหน่อย มันจะลามไปเรื่อยๆนะอันนี้คืออาการถอนยาสเตียรอยด์ที่ผมหมายถึง นะเพราะฉะนั้นอันนี้ผมฝากถามหน่อยนะว่าพ่อแม่เด็กที่ดูแลเด็กเนี่ย เป็นอย่างนี้หรือเปล่าครับ นะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้ไม่ใช่สะเก็ดเงินนะครับ มันจะเป็นโรคผิวหนังอักเสบเรื้อรังชนิดอื่นแล้วที่จะต้องมาตรวจเพิ่มเติมว่าเฮ้ยมันมีอะไรบ้างแยกย่อยไป นะเพราะฉะนั้นถ้ามีแบบนี้ ไม่ใช่สะเก็ดเงินนะแต่ถ้าเกิดสะเก็ดเงินเพียวๆคืออย่างไร ทาแล้วยุบ นะฮะพอหยุดทาแล้วไม่เห่อนะครับจุดเดิม แต่มันจะไปโผล่จุดใหม่ แล้วไม่ลามมากขึ้น นะถ้าจะลามมากขึ้นเป็นจากการรับประทานของที่แสลง นะคนนี้อาจจะเป็นก็ได้ถ้าเขายังกินของแสลงอยู่ผมไม่รู้นะว่าเด็กแพ้ข้าวหรือเปล่าไม่ทราบ นะเพราะมันมันไม่ได้ตรวจไงเราแค่วิเคราะห์ประเมินเฉยๆ นะเพราะฉะนั้นนี่พอ ถามแล้วถ้าเกิดมีถอนสเตียรอยด์แสดงว่าเป็นอย่างอื่นแล้วครับ นะเพราะฉะนั้นใครนะครับที่เป็นอยู่โรคนี้ที่เป็นอยู่ลองฟังผมแล้วก็ประเมินตัวเองไปด้วยนะครับว่าเป็นอย่างเด็กสามขวบนี้หรือเปล่าจะได้เผื่อจะได้คำตอบนั่นเองนะครับ อันที่สาม เป็นผิวหนังอักเสบเรื้อรังชนิดอื่นร่วมด้วยไหม อันนี้โอ้โหต้องคุยกันลึกซึ้งเลย นะว่าอาการเป็นยังไงไปรักษายังไงบ้างใช้ยาอะไรนู่นนี่นั่นมีอาการอย่างไรบ้าง นะคันไหม พอหยุดยาแล้วมีถอนสเตียรอยด์ไหมเหมือนข้อที่สองเมื่อกี้ นะครับหรือมีแผลหรือเปล่านะมีการติดเชื้ออะไรอย่างอื่นเพิ่มเติมไหม ซึ่งมันต้องคุยครับต้องตรวจเพิ่มเติมพอสมควร ถึงจะได้รู้ว่าเออโรคของน้องเขาเนี่ยมีอะไรแทรกซ้อนอยู่หรือเปล่า หรือเป็นสะเก็ดเงินเพียวๆนะอันนี้ซึ่งผม ก็บอกไม่ได้เหมือนกันนะเพราะว่าไม่ได้ตรวจนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือข้อสังเกตที่จำเป็นที่จะต้องวิเคราะห์เพิ่มเติมนั่นเองนะครับ อันที่สี่อันที่สำคัญ นะ ถ้าเป็นสะเก็ดเงินแท้ๆต้องพิสูจน์ได้ครับ พิสูจน์ได้อย่างไร นะเดี๋ยวยังไงจริงๆผมจะทำคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ พิสูจน์ที่ผมจะแยกโรคระหว่างผิวหนังอักเสบเรื้อรังชนิดอื่น นะกับสะเก็ดเงินคืออะไรฮะ คือการฉีดเลือดครับ เจาะเลือดของคนไข้มาเจาะของเด็กสามขวบมาแล้วก็ฉีดเข้าจุดฝังเข็ม หรือฉีดเข้ากับเหมือนฉีดยานั่นแหละ ฉีดเข้ากล้ามเนื้อ ถ้าเป็นสะเก็ดเงินจริงมันจะยุบเรียบไป ดีขึ้นยุบไวขึ้น ตราบใดที่ไม่ได้กินของแสลงหรือว่าโดนสิ่งกระตุ้นอะไรต่างๆนานาเข้ามานะอันนี้คือการแยกโรคนั่นเองนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือต้องต้องมาเจอกันนั่นแหละว่าง่ายๆนะถึงจะแยกโรคได้ ว่าคุณน้องเขาเนี่ยเป็นอะไรกันแน่นะครับ อันที่ห้า อันนี้สำคัญนะครับ <laughs> สำคัญตรงไหนฮะ โดนอยู่หรือเปล่าครับทายาสเตียรอยด์อยู่ไหม นะ นะครับ อย่างที่สองโดนยากดภูมิอยู่หรือเปล่า นะเพราะอะไรฮะผมจะอธิบายให้ฟังว่า ถ้ายากดภูมิหรือว่าสเตียรอยด์ที่คุณทาน้องเขาทาอยู่เนี่ยมันเหมือนเอาหินไปทับหญ้า นะฟังให้ดีนะฮะ เหมือนเอาหินไปทับผื่นไว้ นะครับแล้วยังทาอยู่ไหม นะถ้ายังทาอยู่ยังเอาหินมากดอยู่ แสดงว่าหญ้าเนี่ยมันไม่ได้โตมากขึ้นแล้ว แสดงว่าดีขึ้นอันนี้อาจจะเป็นจากสะเก็ดเงินได้ครับ นะแต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ทาแล้ว ใช้ยากดภูมิก็แล้ว มันถึงจุดจุดหนึ่งครับที่มันเอาไม่อยู่ หญ้ามันแพลมโตขึ้นมา มันต้องใช้สเตียรอยด์ที่มันแรงขึ้นหรือหินที่ก้อนใหญ่ขึ้นมาทับ มาปิด นะหรือต้องใช้ยากดภูมิที่ขนาดสูงขึ้นหรือกินบ่อยขึ้นถี่ขึ้น เพื่อเอาหินก้อนใหญ่มาทับ อันนี้คือโรคผิวหนังอักเสบเรื้อรังชนิดอื่นแล้ว ซึ่งก็ต้องตรวจแยกว่าเป็นจากอะไรกันแน่ นะฮะเพราะฉะนั้นนี่อันนี้ไม่ทราบนะแต่ถ้าเกิดว่าอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ผมก็จะแนะนำว่าถ้าน้องเขาไม่มียาอะไรรักษาเลยนะ ซึ่งไม่รู้ว่าคงได้เงินบริจาคเยอะแล้วล่ะนะพอออกข่าวสักขนาดนั้นนะครับ ควรประคับประคองอาการไป นะครับโดยการใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นชโลมเลยครับ <laughs> ตาหรือไม่ก็ยูเรียก็ได้นะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยูเรีย สิบเปอร์เซ็นต์ ยูเรียครีม ทาประคับประคองอาการให้มันชุ่มชื้นนะแต่ที่ดีที่สุดก็คือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น นะที่แบบเอาไว้รับประทานด้วยนะ ไม่ใช่แบบว่าเป็นแบบ เอาไปทาผิวนะ มันจะมีน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นที่ทำขายนะที่แบบกดเป็นแบบขวดปั๊มอ่ะ แล้วมันมีหัวน้ำหอมหัวน้ำหอมอยู่ ไม่ควรใช้นะครับบางคนเห่อได้นะ เพราะอะไรครับเพราะหัวน้ำหอมนี่ไง มันเป็นสิ่งกระตุ้นที่มันเป็นระคายเคืองกับผิวของคนไข้ได้ที่มันโดนสเตียรอยด์มาเยอะๆนะเพราะฉะนั้นผมถึงบอกทุกคนนะครับที่รักษาผิวหนังไปแล้วแล้วมีอาการอะไรต่างๆเนี่ย ไม่ควรใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นที่เป็นสูตรทาผิวหนังโดยตรง นะควรจะเป็นในรูปรับประทาน นะครับจะยี่ห้อไหนก็ได้หรือยังไงทำเองก็ได้ นะเดี๋ยวนี้ดูใน YouTube นะครับอาจารย์กูนะอาจารย์ยูเนี่ยนะดูได้เลยครับว่าเออวิธีการทำน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นทำอย่างไรจากกะทิ นะกะทิสดเนี่ย นะเดี๋ยวนี้ทำไม่ยากนะแต่ผมก็ไม่มีเวลาทำสักทีนะเดี๋ยวสักวันนึงเดี๋ยวจะต้องลองดูครับ นะผมอยากลองรู้ไงลองดู นะ จะได้รู้แล้วก็จะได้เผื่อมาเล่าให้ฟังนะครับทำเสร็จปุ๊บเดี๋ยวจะมาทาเลย <laughs> เออ อันต่อไปนะครับข้อสังเกตนะครับนะ น้องเขายังทานของแสลงอยู่หรือเปล่า นะเพราะอะไรฮะเพราะคนไข้ที่เป็นสะเก็ดเงินส่วนใหญ่เนี่ย กินของแสลงอยู่ครับ ของแสลงที่ผมเจอบ่อยๆคืออะไรฮะ ไข่นม ขนมปังของหมักดองของแสลงอาหารทะเลปลาร้า นะ <laughs> เออยังอยู่ไหมยังแอลกอฮอล์เนี่ยยังยังกินอยู่หรือเปล่า นะถามว่าเด็กสามขวบกินปลาร้าหรือเปล่า เฮ้ยไม่ใช่มั้ง ส่วนใหญ่จะอะไรครับ อ๋อไข่เออเป็นไปได้ นมเออเป็นนะมีสิทธิ์เป็นไปได้อีกอันหนึ่งที่ผมเจอบ่อยๆแล้วมากขึ้นก็คือเรื่องของข้าว นะเพราะฉะนั้นน้องทานข้าวแน่ นะแล้วไข่นี่ก็ไม่น่าพลาดนะเด็กเนี่ยแล้วนมนี่ครับ นะมันแสลงกันเยอะเหมือนกันนะในยุคนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นนี่ใครนะครับที่กินอะไรที่มันเดิมๆซ้ำๆประจำกินอยู่บ่อยๆนั่นแหละ สักวันหนึ่งมันก็จะแสลงหรือแพ้นั่นเอง นะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นการย้ำเตือนอีกทีแล้วกันนะเผื่อใครที่ฟังอยู่แล้วก็เออเฮ้ยสงสัยจะแพ้สงสัยจะแสลงหรือเปล่าก็ลองหยุดดูได้นะครับเผื่อว่าจะดีขึ้นซึ่งหลายๆคนนะครับที่มาปรึกษาผมช่วงหลังๆเนี่ยลองทำมาหมดแล้ว ไอ้ที่ผมแนะนำไปเนี่ยนะมันจะมีคลิปบางคลิปนะครับโรคแพ้ภูมิตัวเองมั่งโรคสะเก็ดเงินอะไรมั่ง เขาลองหยุดเองก่อน คุมอาหารเองก่อนดูซิว่าไหวไหม อ้าวพอหยุดแล้วนะคุมอาหารดีขึ้นแล้วเอ้ย มันดีขึ้นนะหมอเออจริงอย่างที่หมอบอกจริงอ่าอะไรประมาณนี้แล้วก็เลยมารักษากับผมดูว่าเออตัวเองไหวหรือเปล่านะอันนี้ใช้ได้เยี่ยมนะครับ บางคน นะ <laughs> ลองแล้ว ลองคุมอาหารแล้วโอ้โหไม่ไหว คุมไม่ไหวเออนะนะไม่ต้องมา <laughs> เอออันนี้บอกกล่อนเกริ่นไว้ก่อนเลยนะไม่ต้องมาหาผมครับ นะแล้วผมก็จะดีดออกจากการปรึกษาออนไลน์ นะถ้าอย่างนั้นนะครับมาที่โรงพยาบาลได้นะไม่ได้ว่าอะไรเพราะผมหนีไปไหนไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นนี่ใครที่ผมไม่ได้ปรึกษาออนไลน์ไปแล้ว นะก็สามารถมาที่โรงพยาบาลได้ซึ่งมีประโยชน์มาก เดี๋ยวเล่าประสบการณ์คนหนึ่งแล้วกันนะ รู้สึกจะมาจากนครสวรรค์เนี่ย เป็นคนไข้ปรึกษาออนไลน์มาก่อนนะครับ เสร็จแล้วผมก็รักษาไปมันดีขึ้นนิดหน่อย เสร็จแล้วผมอะไรฮะผมแนะนำว่าควรมาที่โรงพยาบาล เพราะอะไรฮะควรมาฉีดซีรั่มเลือดปั่นครับ นะ หลังจากที่มาที่โรงพยาบาลแค่ครั้งแรก นะผมก็ฉีดซีรั่มเลือดปั่นไปที่หน้านะครับ หลังจากนั้นไม่ออนไลน์เลยครับ <laughs> เพราะอะไรครับ ผมมาฉีดซ้ำครับ คือมันดีขึ้นไง มันดีขึ้นจนกระทั่งเออมันต้องมาซ้ำ แล้วมีคนทัก นะแม่ทักว่าเออหน้ามันใสขึ้นมันสว่างไบรท์ขึ้นอะไรประมาณนี้นะปกติโอ้โหหน้าจะดูไม่จืดนะ เขาเข้าใจคำว่าดูไม่จืดไหมจะภาษาชาวบ้านก็เรียกอาจจะ คนที่เขาคุยกันเล่นๆก็คือเยิน นะ <laughs> ประมาณนั้น นะพอพอฉีดไปแล้วเนี่ยมันมันดีขึ้นรวดเร็วทันใจแล้วก็เป็นที่หน้าด้วย ก็เลยต้องเอาไปแบบโชว์หน้าให้คนอื่นดูแล้วก็บางทีอาจจะโดนถามนู่นถามนี่ถามนั่น นะครับบางคนหายแล้ว นะ หายแล้วนะ แต่อยากจะมาฉีดต่อก็มี นะเพราะว่ามีคนมาทักว่าเออหน้ามันใสขึ้นมันไบรท์ขึ้นหน้ามันเด้งขึ้นนั่นเองนะอย่างนี้นะผมก็เอ้าก็แล้วแต่ครับแล้วแต่คนไข้ซึ่งผมก็ฉีดให้ได้หมดอ่ะ บางคนฉีดที่ตามตัวเหลือแล้วหมอแถมที่หน้าหน่อยก็มี <laughs> เออผมก็ไม่ได้ว่าอะไรครับเอาก็แล้วแต่คนไข้เพราะมันเหลือไงก็ฉีดแถมไปแค่นั้นเองนะซึ่งก็ฉีดมันก็ไม่ได้เจ็บอะไรนะเพราะว่ามันเป็นเข็มที่สำหรับฉีดโบท็อกซ์นั่นแหละ นะมันก็เลยไม่ได้ค่อยเจ็บเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะซึ่งจริงๆแล้วผมก็อยากจะให้น้องเขาหายได้เร็วที่สุดแล้วกันเพราะว่าโรคนี้มันทนทุกข์ทรมานนะ แล้วก็ถ้าเกิดไม่หายเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนปมด้อยนะครับโตขึ้นไปในชีวิตเลย นะก็ขอให้น้องเขาพบทางออกแล้วก็หายได้เร็ววันที่สุดแล้วกันนะครับ เอาละครับประมาณนี้นะครับเรื่องของการวิเคราะห์เด็กสามขวบที่เป็นสะเก็ดเงินนะ ไม่รู้ว่าเป็นใช่หรือเปล่านะแต่ว่าการวิเคราะห์ที่ผมบอกไปตามดูรูปภาพที่เจอมา ในโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับก็ประมาณนี้นะซึ่งเอาอาจจะเอาไปประกอบประยุกต์กับคนที่ดูคลิปผมอยู่ก่อนก็ได้เนี่ยช่วงนี้ หรือว่าดูย้อนหลังก็แล้วแต่ดูว่าเออรูปของน้องเขาเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็มาเปรียบเทียบกับตัวเองว่าเออเฮ้ยมันตรงไหมมันเป็นยังไงไหมมันใช่หรือเปล่าเอ๊ะมันน่าสงสัยว่าเออมันต้องตรวจเพิ่มเติมหรือเปล่าอันนี้ก็ค่อยว่ากันนะครับ เอาละครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้ จะคุยกันเรื่องวิธีแยกโรคสะเก็ดเงิน กับโรคผิวหนังอักเสบเรื้อรัง อื่นๆอย่างไร นะเมื่อกี้ผมเกริ่นไปหน่อยนะก็คือเรื่องของ auto hemotherapy นะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะคุยให้มันกระชับขึ้นแล้วกันว่าเออมันแยกกันยังไงจากอาการเอ่ย จากผื่นเอ่ยหรือว่าจากการฉีดเลือดหรือว่าการให้ยาการทายาอะไรเงี้ยมันจะได้ให้มันดูให้มันชัดเจนขึ้นดีกว่านะเดี๋ยววันพรุ่งนี้ตอนสองทุ่มครึ่งแล้วกันนะครับ คุณมาลีสวัสดีครับคุณมิสเตอร์คีโอ บอกสบายดีท่านหมอสวัสดีครับจากลาวเนาะ คุณวัดสวัสดีครับ โอ้คุณวัดนี่ทำบุญเยอะนะส่งน้ำทะเลไปทั่วประเทศเลยนะครับอนุโมทนาบุญด้วย แล้วก็ มีเงินคนที่โอนไปเกินเขาก็เอาไปซื้อของทำบุญกับผู้ยากไร้นะก็อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ คุณกนกพาเหรอสวัสดีครับ คุณมิส คุณดีวายนะสวัสดีครับ อ่ะ คุณปทุมเหรอสวัสดีครับ อ่ะเออเมื่อวานที่บอกว่า ฝากถึงคนไข้ เอ แอล เอส นะซึ่งเดี๋ยวอีกหน่อยสักพักหนึ่งเดี๋ยวผมจะทำเรื่อง ฝากถึงคนไข้ เอ แอล เอส นะที่เล่าถึง คุณรองเขามูลคดีกับแม่ทุมแม่ปทุมนะ แม่ทุมนั่นแหละครับเป็น เอ แอล เอส นะแล้วก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นโอ้โห โรคนี้ผมไปฟังดูแล้วหาข้อมูลมาแล้วโอ้โหน่าสงสารจริงๆครับ ทั้งตัวคนไข้ และญาติ ไม่หนักกว่านั้นคือหมอและคนที่ดูแลทุกคนครับ นะเพราะอะไรฮะเพราะถึงจุดสุดท้ายแล้วก็ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ ประคับประคองการหายใจแม้กระทั่งกล้ามเนื้อในการหายใจเขายังอ่อนแรงเลยครับ นะเพราะฉะนั้นนี่โอ้โหโรคนี้เป็นโรคอะไรที่ น่าสงสารจริงๆนะครับแต่เรื่องของแพทย์แผนปัจจุบันก็คือเรื่องของแพทย์แผนปัจจุบัน แต่เรื่องทางทางแนวผสมผสานนะครับผมจะทำให้เขาไปปฏิบัติตัวตามที่ผมบอก ซึ่งมัน nothing to lose ไม่มีอะไรที่จะเสีย แล้วก็ไม่ดู no do harm อันนี้คือหลักการที่ผมใช้อยู่ในทุกๆวันนี้ นะครับในการรักษาร่วมด้วยช่วยกัน กับคนหมอแผนปัจจุบันทั่วไป ผมจะไม่ให้ไปหยุดยาของใคร นะครับเพราะฉะนั้นใครที่มารักษากับผมแล้วบอกโอ้หมอ ต้องมาหยุดยานู่นนี่นั่นไหมมาลงมะเร็งต้องหยุดอะไรไหม โรคนู่นนี่นั่นอันนี้ขึ้นอยู่กับตัวคนไข้ล้วนๆครับนะไม่ได้เกี่ยวกับผมเลยนะเพราะฉะนั้นโรคผิวหนังอักเสบเรื้อรังหรือสะเก็ดเงินเนี่ยมันจะหายจากตัวคนไข้เอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเน้นย้ำอีกทีนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวยังไงอีกเรื่องของฝากถึงคนไข้ เอ แอล เอส นะซึ่งมีคุณหมอหลายท่าน บอกไปกล่าวไปแล้ว แต่ผมจะมองในแง่ของแพทย์ผสมผสานแล้วกันว่าควรจะทำอย่างไรบ้าง แล้วถ้าลองทำแล้วมันได้ผล ก็คิดว่าน่าจะเป็นเป็นบุญมหาศาล ที่สามารถเอาไปบอกต่อกับคนไข้อื่นๆ ให้เขามีชีวิตรอดได้นั่นเองนะครับ ซึ่งรายละเอียดยังไงเดี๋ยวผมจะ พูดในวันต่อๆไปแล้วกันนะครับ อาจจะเป็นวันพรุ่งวันมะรืนก็ได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวดูก่อนเนาะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้คุยเรื่องสะเก็ดเงินให้จบก่อนแล้วกันนะครับ เรื่องของ วิธีการแยกโรคสะเก็ดเงินนะครับ จากโรคผิวหนังอักเสบเรื้อรังเนี่ยแยกกันยังไงนั่นเองนะ เอาละครับ ไม่มีใครถามอะไรแล้วก็ทยอยปิดไลฟ์นะ ใครที่จะฟังสั้นๆก็ฟังใน TikTok ซึ่งก็ไม่ค่อยได้ทำเลยนะโอ้โหช่วงนี้ยุ่งเหมือนกันนะครับ คนไข้เยอะนะ แล้วก็ใครที่จะฟังย้อนหลังก็ฟังใน YouTube นะครับใน YouTube ฟังย้อนหลังได้ แล้วก็สามารถพิมพ์คำถามได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ทยอยตอบคำถามใต้คลิปก็คือทุกวันพฤหัสตอนสองทุ่มครึ่งนะครับ แล้วอันไหนที่ตอบได้พิมพ์ได้ตอบเลยก็อาจจะพิมพ์ตอบไปก่อนนะครับ แต่อันไหนที่ควรจะมาตอบยาวๆ หรือว่าจะมาอ่านให้ฟังไว้ง่าย ก็จะมาอ่านให้ฟังช่วงวันพฤหัสตอนสองทุ่มครึ่งนั่นเองนะครับ เอาละครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงวันพรุ่งนี้คุยกันใหม่ตอนสองทุ่มครึ่งเรื่องของวิธีแยกโรค สะเก็ดเงินจากโรคผิวหนังอักเสบเรื้อรังนั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้หมอพูนทวีไปก่อนครับ การรักษาโรคที่ดีที่สุดคือการป้องกันครับ สวัสดีครับ